โอ้
โอ้
กูจะตัดออกพอแล้ว
โอ้ยเยี่ยแม่ง
อันนี้เหรอตรงนี้เหรอ
น้ำมันไม่ออก
ตรงเนี้ย
ไงเห็นไหมมันเชื่อเห็นนะ
ผมอะ
แล้วตรงเนี้ยพี่ ไม่ต้องใช่ไหม อ๋อตรงนี้นี่เอง
เดี๋ยว น้ำห้อง
ไอ้ที่มันกออันนี้
ถือร่มให้
เออ
นี่ไง
ตัวเองดิ
ไอสัตว์ อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อ้ำฉีดเดี๋ยวอ้ำว่า
อ๋อลอกคูกันน้ำฝนมันตกหนักหลายวันเนี่ย
อย่าพึ่ง เย็นๆ
ไอ ท่อระบายอะไรนะเหมือนแบบเศษอาหารนะมันล้น
ดันไปดิ
ไหนพี่บอกอยากเล่นน้ำไงพี่
ดันแล้วดันไปนู่นเลยนะไป
ได้ยาวเลย
นู่นเลยนู่นเลย
เจอแน่
ฉีดด้วย
ไอเฮียไม่เห็นกันมั้ง
หน้าไหม
อ่ะ
เห็นหน้าไหม
เห็นไอเฮีย ถ่ายไว้
ก็นี่ไง
อืม เดด มีธีมเหมือนกาล่าเลยนึกว่างานกาล่า
ได้ยัง อ่ะ แอมเอาล่มไป ดิ ได้น้ำได้สองมือแล้วทีนี้
อ่าฮะ
ไล่ไปแล้วนะ
อ๋อเออ ฮ่าฮ่า อ่าฮะ อืมก็ โอ้